อ้าวตาได้ข่าวว่าทำธุรกิจขาดทุนหนักเลยเหรอเนี่ย ได้ข่าวว่าต้องขายบ้านขายรถอะจริงหรือเปล่า
ธุรกิจก็มีปัญหานิดหน่อยแหละ นี่ตาก็ว่าจะขายรถคันนี้เหมือนกัน เอาเงินมาหมุนในธุรกิจก่อนนะโอ
แล้วรถคันนี้ตาขายเท่าไหร่หรอ
ตาเพิ่งเอารถไปให้ที่เต็นท์ก็ตีราคาให้อ่ะ ว่าจะขายด่วนแหละสักหกแสน
โอก็กำลังอยากได้รถมือสองขับอยู่เหมือนกัน งั้นตาขายให้โอนะ
โอ้ยมันช้าไปอะค่ะโอ พอดีตาเพิ่งตกลงขายให้คนอื่นไปเนี่ยกำลังจะไปทำเรื่องโอนรถเนี่ยแหละค่ะ
นี่ตาเราอะเป็นญาติกันนะ แล้วเราสองคนเนี่ยก็โตมาด้วยกันเนี่ย ตาจะขายให้คนอื่นทำไม มาขายให้โอเถอะ
เออเอางั้นก็ได้ เดี๋ยวตาโทรไปยกเลิกเขาก่อนนะ สวัสดีค่ะคุณเสือ คือเรื่องรถอะตาเปลี่ยนใจไม่ขายแล้วนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ ตามีเหตุผลส่วนตัวค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
รถของตาคันนี้ก็มือสองแล้วนะ ลดให้โอหน่อยเถอะ
รถอีกเหรอ รถคันนี้ตาเพิ่งออกมาไม่ถึงปีเลยนะ มือสองก็จริง แต่สภาพใหม่มากนะ ตาเพิ่งขับได้ไม่นานเองอะ
อะไรกันอะเราเป็นญาติกันนะ ตาจะไม่ลดให้โอหน่อยเหรอ ใจดำเกินไปหรือเปล่า
ก็ได้ ตาเห็นกับที่เราเป็นญาติกันนะ เดี๋ยวตาลดให้โอห้าหมื่นแล้วกัน
เฮ้ยตา เราเป็นญาติสนิทกันนะ ลดให้โอแค่ห้าหมื่นเองเหรอ ลดให้โออีกแสนหนึ่งแล้วกันนะ เป็นสี่แสนห้า นี่กุญแจรถใช่ไหมโอเอารถไปเลยนะ เดี๋ยวจะไปงานเลี้ยงรุ่น ขอบใจมากนะจ๊ะตา ส่วนเงินน่ะ อีกสองสามเดือน เดี๋ยวโอโอนให้นะ
เออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นะ ตาต้องรีบใช้เงินน่ะ
เอานะ เราเป็นญาติกันน่ะ จะรีบทวงอะไรกันนักหนา
ลาลา
โอ้โอ้ซื้อรถคันใหญ่เลยเหรอ
ก็แน่นอนสิคะป้า
เฮ้ย รถคันนี้มันของตาไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ตาเขาขายรถคันนี้ให้โอแล้วล่ะ แค่สี่แสนห้าเอง
ฮะ ตั้งสี่แสนห้าเลยเหรอ รถคันนี้มันรถมือสองแล้ว โอ้เพี้ยนไปหรือเปล่าเนี่ย ไปซื้อมาได้ยังไง ตั้งแพงขนาดเนี้ย โอ้อะโดนตามมาหลอกขายรถแล้วล่ะ อะไรกัน ขนาดนี้เป็นญาติแท้ๆกันนะเนี่ย ยังไม่เว้นเลยเหรอ
ป้าศรีพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ก็เมื่อสองวันก่อนน่ะ ป้าเดินผ่านเต็นท์รถในเมืองอ่ะ มีรถรุ่นเนี้ย แบบนี้เลยอ่ะ ติดป้ายขายแค่สามแสนเองนะ ญาติแบบเนี้ยคบไม่ได้
ป้าศรีเจอรถรุ่นนี้จริงๆเหรอคะ
รถรุ่นนี้จริงๆ
ตานะตา หลอกกันได้ นี่ตา
อ้าวโอมีอะไรป่ะคะ
มีอะไรงั้นเหรอ รถคันนี้ของตา โอ้ไปถามคนอื่นมา มือสองอะราคาแค่สามแสนเองนะ
ฮะ
แต่ตาขายโอต้องสี่แสนห้าเลยนะ นี่ตาตั้งใจโก่งราคากับโอเหรอ เสียแรงที่เราเป็นญาติกันนะ
โอ้ใจเย็นๆนั่งลงก่อนสามแสนเองเหรอเป็นไปไม่ได้อะโอ้รถคันนี้ตาซื้อมาคันละเป็นล้านเลยนะตาขับมาไม่กี่เดือนเองนี่ถ้าตาไม่ต้องการเงินมาหมุนในธุรกิจตาไม่ขายหรอกตาก็ไปให้เต็นท์รถอะเขาตีราคาตั้งหลายเต็นท์เขาก็ตีราคาไม่ต่ำกว่าหกแสนเลยนะโอ้
ตาไม่ต้องมาพูดมากเลย รถคันนี้โอไม่เอาแล้วเอากุญแจคืนไปเลย นี่ดีนะที่โอยังไม่ได้โอนตังค์ให้ตา ไม่งั้นน่ะเสียรู้ตาแน่ๆ
มันต้องเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยโอ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ ตาโก่งราคาขนาดเนี้ย ต่อไปก็ไม่ต้องมานับญาติกันแล้ว
เอ่อมีอะไรกันหรือเปล่าครับ คุณตาครับ คุณตาไม่พอใจอะไรผมหรือเปล่าครับ เราสองคนคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่าคุณตาจะขายรถคันนี้ให้ผมอ่ะ เราตกลงกันที่หกแสนน่ะ
ฮะหกแสนเหรอ
หรือว่าผมให้คุณตาน้อยไปถ้างั้นผมเพิ่มให้คุณตาอีกห้าหมื่นครับ เอ่อคุณตาครับ ผมอยากได้รถคันนี้จริงๆนะครับ ผมจะไว้รับส่งลูกเมียผมอะครับ นี่ผมก็บอกหมวยกับข้าวฟ่างไว้แล้วอะว่าผมจะซื้อรถให้ ผมไม่อยากให้หมวยกับข้าวฟ่างอะดีใจเกินนะครับ ขายให้ผมเถอะนะครับ
โอ โอเคค่ะคุณเสือแต่ตกลงขายรถคันนี้ให้คุณค่ะหกแสนห้านะคะ
อ๋ออ๋อตาตาตาอ๋อเปลี่ยนใจแล้วอะ
ผมก็เตรียมเอกสารมาครบ และมีเงินสดหกแสนอยู่ในนี้ เดี๋ยวอีกห้าหมื่นผมโอนให้เลยนะครับ
โอเคค่ะคุณเสือถ้างั้นเราไปทำเรื่องโอนรถกันเลยค่ะ
แล้วโอจะหารถที่ไหนขับล่ะ
โอก็ไปหารถมือสองสภาพดีราคาถูกกว่านี้ให้ได้แล้วกันและอีกอย่างโอไม่นับตาเป็นญาติแล้วไม่ใช่เหรอ ทุกคนคะขอหนึ่งคอมเมนต์ให้กับโอหน่อยค่ะ